โครงการตรงนี้เนี่ย เอ็ม ไอ ที เนี่ยก็เป็นโครงการที่ทางสภาอุตสาหกรรมก็ผลักดันผ่านทางกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็ผ่านทางที่กระทรวงการคลังนะครับ ก็เป็นการร่วมมือกันของทั้งสามหน่วยงานนะครับในการออกกฎหมายตรงนี้ออกมา ซึ่งลงราชกิจจาไปตั้งแต่เดือนธันวาคมนะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วผมก็ไปร่วมด้วยนะในการเซ็น
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู โดยเนื้อหาคืออยากจะให้สินค้าที่จัดซื้อจัดจ้างโดยภาครัฐ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยภาครัฐก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์ที่ยังพอจะขับเคลื่อนได้นะครับ เพียงแต่ว่าการขับเคลื่อนเครื่องยนต์ภาครัฐเนี่ยเราจะพยายามว่าต้องให้เป็นประโยชน์กับสินค้าในประเทศไทย
อืมๆ ค่ะ
ซึ่งเดิมเนี่ยในการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐก็จะบอกบอกว่ามีโครงการหรือมีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาเนี่ยก็ให้ภาครัฐทำ e-auction นะทำ e ต่างๆนะครับในการ e-bidding e-auction ต่างๆนะครับเพื่อที่จะประมูลเนื้องานที่ต่ำมากที่สุด แต่พอเรื่องของโครงการ Made in Thailand เกิดขึ้นนะครับก็จะมีการล็อกเอาไว้ว่าโครงการของประเทศไทยที่จัดซื้อจัดจ้างโดยภาครัฐต้องอยู่ใน Made in Thailand อย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมลองไปรวมดูว่าในหนึ่งปีเนี่ยมีโครงการที่จัดซื้อจัดจ้างโดยภาครัฐทั้งหมดเท่าไหร่ มันจะอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้าน ซึ่งถ้า
จะช่วยได้เยอะมาก
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่ง ล้านล้าน เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจได้ว่าเงิน หนึ่ง ล้านล้านตรงนี้มันก็จะถูกหมุนไปในประเทศนะ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของอุตสาหกรรมเหล็ก
อืม
เมื่อก่อนตอนสร้างสุวรรณภูมินะประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเราใช้เหล็กในประเทศเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยเราเจอเรื่องของต่างชาติที่ดัมราคาเหล็กนะครับ
อืม
แล้วก็มีราคาเหล็กที่มันถูกเข้ามาเนี่ยทำให้ธุรกิจเหล็กในประเทศไทยของเราเนี่ยตกลงไป แต่ก็จะเห็นได้ว่าปีนี้มันเพิ่มขึ้นมานะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเดือนสองเดือนนี้มันเพิ่มขึ้นมา
อืม
โดยเฉพาะหนึ่งราคาด้วย สองจีนก็ไม่ส่งออก เพราะฉะนั้นเมื่อเราหันมาดูนะครับว่า
อืม
เอ็ม ไอ ที เนี่ยเราเราอยากให้ใครได้บ้างนะ หนึ่งก็พวกธุรกิจเหล็กสองพวกครุภัณฑ์พวกเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆ
ค่ะ
หรือโครงการต่างๆนะครับ เราก็จะพยายามให้เขาใช้ผลิตภัณฑ์ในประเทศขั้นขั้นต่ำเนี่ยอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินต่างๆเหล่านี้ก็จะถูกหมุนอยู่ในประเทศ แล้วเราจะสามารถไปเข้าโครงการนี้ได้ยังไงนะครับ ก็สามารถไปติดต่อได้ที่สภาอุตสาหกรรมนะครับตอนนี้ก็คงไม่ต้องไปติดต่อที่ตัวสภานะครับ
ค่ะ
คงใช้เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เข้าไปพูดคุยนะครับ แล้วก็มีเขามีแอปพลิเคชันนะครับ ที่จะให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ก็ได้ ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้เพื่อที่จะไปลงทะเบียนขอรับเลขตัว
อืม
Made in Thailand นะครับ โดยในข้อมูลข้างในก็ต้องส่งนะครับว่าตัวบริษัทของเราเป็นบริษัทยังไง เป็นบริษัทแบบไหน และสินค้าที่จะมาขึ้นทะเบียนเนี่ยเป็นสินค้าอะไรนะครับ แล้วมีต้นทุนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าผ่านเกณฑ์ก็จะไปขึ้นทะเบียนตรงนั้นให้ แล้วเมื่อเราขึ้นทะเบียนได้เลขของ
ค่ะ
Made in Thailand แล้วนะครับ เราก็เวลาเราไป e-bidding ตามที่ต่างๆเนี่ยเราก็บอกได้นะครับ เพราะว่าตามหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ก็จะต้องถูกบังคับว่าทุกหน่วยงานต้องใช้ Made in Thailand ไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยอย่าไปมองว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเป็นบริษัทใหญ่บริษัทโตนะครับเอส
ค่ะ
เอ็ม อี ก็มีเยอะนะครับที่ทำผลิตภัณฑ์เหล่าเหล่านี้ออกมานะครับ แล้วหน่วยงานราชการเนี่ยสมมุติว่าจัด bidding แล้วได้ราคาที่ต่ำที่สุดมา แต่บังเอิญว่าราคาที่ต่ำที่สุดเป็นสินค้าจากต่างประเทศเขามีสิทธิ์นะเขามีสิทธิ์พลิกกลับมาใช้คนที่แพงกว่าหน่อยนึงแต่ใช้สินค้าในประเทศไทย
อืม